จะดี่ามาสาวทองดีพลมุงพลเม,มอจงมันลองพามาแล้วดีมีที่มีนูกูว่าดีนูท้องจะแทนรอยมพานน้องปลอยบลอยู่มตัวจะยป้าะเอยาวสาวทองเล้ยจะสอบบองค่า่ามาสอนได้ยุมตอวยูบป้าจะสอบเลยกูจงจยาวอยู่อโถทองไทยย่าพู้ท่องในเสือกา

เกท้องราเราคงทีเยี่ยมอยู่แม้แต่ตัวป้าเดอยูลง้าอุน้อยอเอนใจมุพาเด็โนตุยตัวนาอยอุนอู้คำเล่าจะกวาดีเยมลอบาตาอด้เนาะยเลยบากุนนออีสอ์ท้องดีสีพุ่มอีสอ์ท้องดีสีพุวาแทนโลแทายสีมุพาอซีมุพาสากียวดีสีจงบาสาสองได โดนอูหมูพายออิสาธอมบาออดิทอคุจုံมาซองตหมูพาตาเรลิกีเนี่ยฉะคลแลลิกีบาทานลอหมูพาตะลิคียาวุเนาะอีลองบาฉะกาฉิกิเมเมอูทานลอหมูพาลิกีเดเฮน้องกะฉาอะยออยู่ออท้องยาอคุจုံเนาะอูเดเฮน้องกะฉามบ้าอองต่ายลองมบ้าก้วยพะยาลองทุนอิสีลอโดนอูกำลุเตฟูดีพลีเตจะดับเตคูอะเดเนี่ย นี่สดาลองไปดูแลปอยนั่งลองขันคูนี่สมุต้นี่สิบะปผาแต่ย้อยซาองยามาบ้าอดีทอพอนะ่สมุดต้นี่สิบะปผาเตมาทานายอาจารย์อูเปิมขึ้นมลาอาจารย์บีเอตุมนี่นตูนี่สิมุดต้บุปผาตเปิสามสองตุนี่สิท่านลอลีเนี่ยเป็นมณจะสูบาดูเปอนสิสามมาตุท่านอังจารเลอี ไทนโลลูพีละกีเนาะยาปูเนาะอีน้ออูละเนยอูเยออทอออสาบาปินอตเนาะโอเลตะเลไวนินซิเลยไหนเยซาทองดิพูมาไกอจงเนาะเตวุงเยลอบาเยมุตอเยบาเนาะบลาอีน้อเยมะลอบาซาคมลุเตพูติปิเตจดาปูเตดาลอเนมานิอดงนะซิซินะซิมุตอบะปะเตอะยอซากอง นะติมุตตปะเตออดายจะปุมะสังทะตะละคีเนน้าวหลองทายละเนยุเยมะสาวะยะมุตตยะปะปะสะลีเนอีโกหนอหะมะจะบะวะละมะเมออูเนตะตัพปะปาหะมะจะบะวะปิตุหอหะจินนันทะหออะญะเวภีถายะนะติมุตตปะเตเป้นะติมุตตปะเตสาตุมนีตุเนอะนอล่อยะอูหนอเอ่อดาวะปิตุละปาวโยโสมาฟะมานติง ทนลอดตาจะต้เดปัปาเล้ออามาทนลอดสองตามูพาตาลคีเนอมาจงไล่นดับไปละาย